สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอน ติดตั้ง Point Blank Offline นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นออนไลน์นะครับ หรือไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมมา ก็อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนไป Download สองตัวนี้มาก่อน ลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ คุณไป Download มา สองตัวนี้พอ Download เสร็จ นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ สองตัว ซึ่งผมได้แตกไฟล์ไว้แล้วนะครับผมพอแตกไฟล์เสร็จ คุณจะได้มาสองไฟล์ ไฟล์ ตัวนี้นะครับ Point Blank Offline นะครับ กับ ไฟล์ Database PB กับ XAMPP นะครับ เดี๋ยวเสร็จ หน้าจอดีกว่า คุณจะได้มาสองไฟล์ คือไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ Point Blank ไฟล์ตัวนี้นะครับผม อันดับแรก <coughs> เราจะคุณทำการติดตั้ง XAMPP ก่อน คุณทำการติดตั้ง XAMPP นะครับ แป๊บนึงนะครับเข้ากัน นะครับติดตั้งตัวนี้นะครับ คอมช้ามากเลย ซึ่งผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ โอเคผมว่ามันต้องติดตั้งพวกคุณกด next next ติดตั้งไปเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณไป Download Navicat มานะครับ ไปที่ Google เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับ Navicat นะครับ Premium อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ผมเอา ถาวรขอถาวรดีกว่า ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ล่าง description นะครับ นี่นะครับ ที่เราต้องใช้นะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตัวหนึ่งนะครับผมพอคุณโหลดนี้เสร็จใช่ไหมครับ คุณติดตั้งคุณจะได้ตัวนี้มา ใช่ไหมครับส่วน XAMPP มันจะไม่ขึ้นหน้า Desktop นะครับ ให้คุณมาที่ ปุ่ม Windows นะครับ พิมพ์คำว่า XAMPP นะครับ XAMPP นะครับControl Panel นะครับ XAMPP Control Panel นะครับ กดเข้าไป ซึ่งของพวกคุณนะครับ มันจะ ยังไม่สตาร์ทนี้นะครับมา ปิดไว้ก่อนมามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับของพวกคุณ ทีนี้กด Start Apache นะครับ ปุ๊บกับ MySQL นะครับ ให้มันขึ้นสีเขียวนะครับ ขึ้นสีเขียวแล้ว คุณกดพับหรือกดปิดไปเลยก็ได้ ปุ๊บทีนี้คุณทำการมาที่ Navicat นะครับ ของคุณตัวนี้คือตัวนี้ เราไปสร้าง Database กันนะครับ ซึ่งการสร้าง Database นะครับอันนี้มันจะไม่มีนะ เดี๋ยวอันนี้มันจะไม่มีนะเป็นคนทำการ connect ใหม่นะครับ ของพวกคุณมันจะไม่มีนะตัวเนี้ย ทำการ connect นะครับ MySQL นะครับผม ให้พิมพ์คำว่า pb นะครับ แค่นี้นะครับกดโอเคของผมมันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยว เอาไงวะ ให้คุณพิมพ์คำว่า pb นะครับพอคุณพิมพ์เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้ พอขึ้นอย่างนี้คุณกด double click เดี๋ยวนี้ผมลบฐาน database ออกก่อน นะครับพอขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม มันขึ้นอย่างนี้ คุณกด double click ปั๊บ จะเป็นอย่างนี้นะครับให้คุณกดคลิกขวา new database นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า pb นะครับ pb โอเค กดโอเคนะครับผม มันจะขึ้น pb ตรงนี้ คุณกดปุ๊บ คลิกขวา นะครับผม new อะไรวะ new database ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ double click ก่อน ลืมไปนะครับ ว่าต้อง double click เข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีรูป ตารางนี่นะครับ แล้วกดคลิกขวานะครับที่ตาราง ตัวนี้เขาเรียกว่า SQ ป่ะ ไม่รู้ครับ SQL ไฟล์นี่แหละครับ กดปุ๊บ ให้คุณมาที่จุด3จุด แล้วคุณก็ไปที่ไฟล์ database นะครับ ก็คือไฟล์ของนี่ครับ database pb นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะได้กด start ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ ถ้ามันเรียนว่า ขึ้นอย่างนี้นะ ลงท้ายด้วยตัวนี้นะครับ แล้วกด close ปึ๊บ นี่คือเสร็จนะครับ เสร็จไปหนึ่ง โอเค พอตัวนี้เสร็จใช่ไหมครับ อันดับต่อไป ให้คุณมา ที่วันที่และเวลานะครับ กดนะเขาวินซิปกดตรงนี้นะครับ นะใช่ป่าวะจำไม่ได้เหมือนกัน ให้มานี้ว่าปุ่ม start นะครับ มาที่ปุ่ม start ง่ายกว่า ปึ๊บ วันที่ date and time นะที่ไม่ผิด date ใช่ป่าวะ นี่ครับวันที่และเวลา กดเข้าไปนะครับ ให้คุณมาที่คำว่า วันที่และเวลาเฉพาะภูมิภาคนะครับผม แล้วก็รูปแบบภูมิภาคตรงนี้นะครับ มันจะคงจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมแบบเป็นไทยใช่ป่ะของคุณจะเป็นอย่างนี้ เป็นไทย ให้คุณเปลี่ยนเป็นอังกฤษออสเตรเลียนะครับ อังกฤษออสเตรเลีย นี่ครับออสเตรเลีย ครับปึ๊บ นี่เสร็จใช่ไหมครับ กดปิดไปเลย เสร็จแล้ว แล้วก็มาที่ตัวเกม PC นะครับ ไดดี ไม่ใช่ไดดีไดที่คุณติดตั้ง ลงแตกไฟล์ Point Blank ไว้นี่ครับ คือทั้งหมดพอนี้เสร็จใช่ไหม คุณเลื่อนลงมานะครับ ที่คำว่า server กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะขึ้นอย่างนี้คือใช้ได้นะครับผม กดพับ ถ้าคุณมาถึงว่า Play Point Bank PB Play PB Offline นะครับผมกด double click เข้าไป แล้วก็รอนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บสีแดงนี้ไม่ต้องมาตกใจนะขึ้นสีแดงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่ะมันจะขึ้น run PB ให้ กดเข้าไปนะครับผมกด yes แล้วก็รอนะครับ ถ้าคุณลืมขั้นตอนการเปลี่ยนวันที่หรือไม่ได้เปิด XAMPP นะมันจะเข้าเกมไม่ได้ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนวันที่เป็นออสเตรเลียนะครับ ก็คือเข้าเกมไปมันจะบอกหมดไอ้ระงับการเชื่อมต่อนะครับผม มันจะขึ้นการระงับการเชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวันที่แล้วคือเล่นได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยครับคือเปลี่ยนวันที่เปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ ก็เข้าเกมนะครับ ทีนี้ แล้วก็รอนะครับ มันจะขึ้นไหมต้องถามก่อนว่าใน OBS หน้าจอเรามันจะขึ้นข้างเกมไหม มาดูกันนะครับ อ่ะขึ้นนะครับเนี่ยคือได้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเข้าเซิร์ฟเข้าอะไรกันนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือใครอยากให้สอนติดตั้ง เกมแบบไหนก็ คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับ อ่ะต่อไป นานมากนะครับ คอมมันอยู่ที่คอมของบางคนด้วยนะ บางคนคอมสเปคสูงๆก็เล่นได้นะครับ แต่ว่า ก็โหลดไวไม่ใช่เล่นได้ก็เล่นได้ทุกเครื่องนะครับ ทุกคอมแหละ แต่ว่า ถ้าสเปคสูงจะไวกว่านี้นะโอเค นี่คือได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการ นี่นะครับ รอก่อน โอเค เนี่ยถ้าว่าคุณไม่เปลี่ยนวันที่มันจะเด้งตรงนี้นะครับหลุดเลยนะครับผมวิธีการ สร้างห้องนะครับถ้าคุณมาที่คำว่า Special Match นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า AI Mode นี่นะครับ มีหลายด้านมากนะครับ เราคุณจะเล่นเลย นะครับผมส่วน ของในกระเป๋าครับ ก็มีแค่นี้นะครับอักนี้ห้ามใช้นะครับอัก ตัวนี้นะครับ ห้ามใช้นะครับ หลุดแน่นอนถ้าคุณกดใช้นะครับผม ที่เหลือก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่คนเลย นะครับผมส่วนร้านค้า ช็อปนี้ซื้อได้นะครับผมซื้อได้หมดเลยนะครับ ฉายา นะครับ คุณก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องทำเป็นขั้นนะทำข้ามขั้นได้เลยนะครับผม นี่ครับ ทำข้ามขั้นได้เลยนะครับ เนี่ย ทำได้หมดนะครับฉายาไอเทมไม่มีนะครับมีเบเล่ฟ้านะครับผม เติมกระสุนไว้ reload ไว้มีเบเล่ฟ้านะครับตัวนี้ นะครับผม อ่ะโอเค ก็ใครที่สงสัยหรือยังไงนะครับผมคอมเมนต์ไว้นะครับใครทำอะไรไม่ได้คอมเมนต์ไว้นะครับผมจะมาสอน คลิปทำนะครับ ถ้าคลิปนี้ทำแล้ว ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาตอบ โอเคครับบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกัน สอนคลิปหน้า